ชาตินี้จะไม่รักใคร จะ
มีดำลอยปันบัวฝนตกมาสู่อีสานบ่ได้เศร้า มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ้ความลำเนาผักมีภาคกระดาวภาคกระโดดและภาคอิน
จ้า
ธรรมชาติแห่งบ้านนา
สวัสดีครับ
ฝนตกมามีของกินส่งตรงลุงตรงละแลนแต่ลุงตรงมาเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วมาเด้อมาช่วยกันก่อน อีสานน้อง
ดีอยู่บ่ครับมีถนนคนเดินแนวนี้ ดีอยู่เนาะขอบคุณนายอำเภอเพิ่นเด้อ <laughs>
ขอบคุณพี่น้องโพธิ์ไทยเมื่อสภาคส่วน โดยเฉพาะท่านนายกและก็ท่านจิตอาสาอย่างนี้นะสุดยอดเลย
ครับผม ทุกภาคส่วนซอยกันครับ
แน่นครับ
แม่ค้าแม่ขายก็เป็นส่วนหนึ่งคือกัน
เดี๋ยวเห็นพี่น้องยิ้มแย้มมาดีใจ
ครับผม
เดี๋ยวแหงจักหน่อยสิเปิดเทอมอะนะขายของกับพ่อได้ค่าลูกไปโรงเรียน
โอ้แมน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 ครับ
ธรรมชาติแห่งบ้านนา สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอโพธิ์ไทรพี่น้องสวัสดีพี่น้องแต่นาเวทีวัตถุทุกคนนำกันละกันนะครับ น้องสลาเก่งปรมินทร์สวัสดีพี่น้องอีกจักรอบกันละกันนะครับ
ในการในลำดับต่อไปครับนี่คือนักร้องที่เข้าประกวดครับและนักร้องอยู่เลยเด้อครับนะครับขอบคุณมากครับนะครับนั่นคือปรมินทร์ครับวันนี้
ได้ขายอยู่เนาะครับ
ศิลปินถิ่นโพไซเรามีมาหลายท่านนะครับเพราะว่าสิเป็น
โอ้
ทาง
ครับ
โอสนธยาเนี่ยก็มาจาก บ้าน
แม่นบ่
คอนสวรรค์นะครับ
ครับ
ทางตำบลเราง่าม
ดีดีดีครับซอยกันครับ
ปรมินทร์นี่เป็นมาจากไหนครับทางกอแก่ทั้งนี้นะครับทางกระโอสนธยาตอนนี้ พร้อมแล้วนะครับ และในโอกาสนี้ ขอ
ครับแต่ยังล่ะ
และในโอกาสนี้ ขอ
แล้วโอกาสนี้เรามีการได้หนุ่มลำซิ่งโอสนธยากินแสน พร้อมกับหมอลำซิ่งสาวน้องใหม่สุภาพรสายลมหวน ร่วมกับทีมงานคุณสนธยาสาวเดียน้อยมิวสิก ออนทัวร์ ขอจุดสุเกียรติของบรรดาพี่น้องกันเป็นทุกท่าน โอ้และสำหรับความพร้อม สีสาวต่อไปก็ร้อยจากทีมงาน ฟ้าปีแบน
ขายดีอยู่นะครับ โอ้ ลูกค้ายืนถ่าเต็มเลย ขายดีขายดีครับ โอ้ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย อันนี้แม่งอีหยังนี่ บ่
มันดีครับ
สวัสดีครับ มากับไผลูก บ่ แม่นบ่เอาหากันให้เห็นเด้อลูกเด้อ ทางนี้มี สวัสดีค่ะ ดีอยู่เนาะดีอยู่เนาะ ครับผม เออ เออ สวัสดีค่ะ
กะทินะคะกล่องละ10 บาทนะคะ มาอุดหนุนด้วยนะคะ
ครับ อยู่ตรงนี้ทุกมือเนาะ สวัสดีครับ ขายดีอยู่เนาะ
อยากให้ปักกินบอกว่าตัวเลย ให้ปักไปเลยหนึ่งตัว บอกว่าตัวนะจะบอก อยากให้ปักเอาไปเลยหนึ่งตัวก็เริ่มเลยตัวใหญ่
ปลาหมึกประจำโพไซเราตัวนี้
ๆใกล้เลย ใกล้เท่านั้น เอาสามดอกแล้วยาวเยอะ เอาเยอะ
มาไกลแล้วเด้ครับนี่แต่ว่าพี่น้องก็ยังหลายอยู่เต็มเลย น้ำลำไย ไส้กรอก มาจนสุดแล้วครับ แต่ว่าก็ยังหลายอยู่ ฮะ บาทนี่พี่ที่มายืนเฝ้า นกตัวนี้ โอ้ย ตกใจ อันนี้นกหยังเขาเอิ้นนี่
ได้ขายบ่ยาย
นกหมุน
นกกระทาหมุนจ้ะ
นกกระทาหมุนเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดแซ่บเป็นบ่ ครับ
ยายยิ้มให้ยายนี่แหละ ยายกินเบียร์มาเนี่ย พวกกินเบียร์ อยู่บ้านไหนยาย อ๋อ
อยู่โพไซเฮาโอ้โหย
อ๋อ
อีแม่
ยายเก็บค่าคุ้มครองเงินบอล
อีแม่เจ้ามาเจ้าอยู่บ้านใดนี่
อยู่บ้านโพไซ
บ้านโพไซเฮานี่บ่ดีใจอยู่บ่มีแนวนี่
เอาก็ดีใจ
แม่นบ่ ดีใจอยู่เนาะลงจากรถได้อยู่บ่นี่
วันละTikTok
บ่ ใจมัน อายุจักปีละยายนี่
81
81ล่ะ จะมาขายของมึงขึ้นมาหยัง
โอ้มานำหลานนี่แหละ
มานำหลานนี่ซื่อ
มาจาก
แม่นบ่ เจ้านาย อายุ 81 ไม่ได้มาขายของ
มาทำอะไร
มาดูถนนคนเดินไม่เคยเห็น
สวัสดีครับยาย อันผมคุยกับยายผู้ขายน้ำอยู่ว่ายายว่าได้ขายของยายมาเก็บค่าคุ้มครองกันบ่
<laughs> ยายบอกว่ามาเบิ่งพี่น้องว่า
อยู่บ้านไหนยายอยู่บ้านไหน อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านโพไซมา
อ๋อ บ้านโตสั้น
โพไซเฮานี่ครับ
เป็นมาหายายน้องแม่นะ
นะ
ลูกสาวบอกคะมันเป็นน้องแม่
อ๋อน้องแม่หน้าเนาะ หน้าเนาะน้องแม่นี่หน้า
แม่ก็บ่ไปย่างเลาะเบิ่ง เบิ่งตัวเนาะแม่ต้องไปเบิ่ง
ยาย
ได้ยินในเพื่อนบนห้องเพลงบ่ ม่วนบ่ โอ้เคยเห็นหน้าเราบ่ เราเป็นผู้จังได หน้าตาในเมื่อเป็นผู้จังได บ่แม่นแม่นผู้เพิ่นห้องเพลงม่วนๆนั่นน่ะ
เนาะเหรอ
เว้า
นอโพไส้เฮามีแนวนี่เนาะ
ครับ
ครับผมครับ เอ้าเฮ็ดเองบ่ครับนี่
ทำเองค่ะ
ครับผมโอ้เฮ็ดเองครับนี่ จากคนบ้านเฮาครับ
มีเสน่ห์ลูกสาวบ่
เออ
พ่อกับแม่ขายของหนูมาเก็บเงินมันบ่ สิเบิดเด้อเบิดเด้อ
ให้เสียงตอบรับจากพี่น้องเฮา ดีอยู่เนาะโอ้ครับครับครับ ทั้งนี้นี่ว่าแม่นขายเนาะกินเขาเนาะทั้งนี้เนาะ
ขายเบิดละค่ะ
เบิดก่อนล่ะโอ้ก็เลยกินมานี่โอ้ ครับผมครับผมแซ่บๆครับแซ่บๆ โอ้จากของเจียม
ท่านผู้นำรอ
อ๋อส่งสิก่อนเลยเนาะ
ครับผม
ยาวเลย
เก็บขอถ่ายรูปผมถ่ายวิดีโอแล้ว
ลงสู่น้ำเพิ่นโพไซบอนแกน
บรรยากาศนะครับขอบคุณ
เหตุการณ์ปกติดีอยู่เนาะ
ปกติไอ้ปกติจะให้มันปกติตลอดไป
ครับผมดูแลซอยกันครับ
ลอนุ่มโพไซ
ครับผม
มาเวิร์ด พระเจ้าใหญ่ ดอกทั้งสามโอ้ โอ้ ไอ้หักออม เดือแฟนเอ โอ้ยหนอแฟนแฟน ผู้ใดกินเบียร์บ่เมาครับผู้ใดกินเบียร์เมาบ่ลงเต้นกินเหล้าบ่เมาลุกก่อนแสดงว่าถึงเราบอกมาสัก
ขายดีอยู่เนาะครับ ครับผม ดีอยู่เนาะโพไส้เขามีตลาดทดเดินแนวนี้ ครับผมซอยกันได้ครับเด้อ ครับ
เจ้าสกันครับเห็นแล้วผู้เสด็จก็ไม่หลายกระโมนหาวิธีครับสำหรับหน้า
สวัสดีครับ โอ้ยพูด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 ทั้งหลังพูด แม่นบ่เป็นจังไดโพไส้เฮามีแบบนี้ดีอยู่บ่ คือคืนอยู่เนาะ แม่นบ่เอามันก็จะหอดจังหวะ ซอยกันเด้อครับผม
สิ่งที่พรพระเจ้าใหญ่บ้านบุญคำช่วยชนะ
สิเบิร์ดละตัวทั้งนี้ครับผมครับผม
เป็นพระมหานิยมให้แฟนชื่นชมตัวผมทั่วปัตต กราบวิงวอนพระเจ้าใหญ่วัดภูบอนให้ลูกได้มีความพร้อมก่อนอยู่บนเวที ร้องกล่อมแฟนพลังเสียงก็ให้ดีไอ้หนุ่มหมอลำคนนี้วอนแฟนละพี่ช่วยเป็นแรงใจ เอาลูกมาลูก โอ้ยได้น้อยวันเจ้าสายส่งแรงใจให้ไปถึงจุดหมายบนเคยบนไป
ดีอยู่เนาะโพไส้เฮาเนาะ ดีแม่นบ่
มันไกลๆผมจะไปบ่วันแฟนมาเอ้ยขอไปเพียงพี่
อ่า ซอยกันซอยกัน
น้องคือโหลบางแดด
<laughs>
ความศรัทธาพระเจ้าใหญ่วัดปากแสงช่วยสำแดงดีให้แฟนมีตา จงบันดลให้แฟนๆมีแรงศรัทธาเชื่อผมโอ้สนทยานดังกับฟ้าให้แฟนดูดีชั่วชีวิตผมนี้จะไม่ลืมเลย
สวัสดีครับ
โอ้แฟนเอ้ย
ดีอยู่เนาะโพไส้เฮาแนวนี้ ดีอยู่เนาะ
โอ้แฟนจ๋าโปรดเมตตาไอ้หลวงพ่อใส่ขอบคุณมาเลยน้ำใจที่แฟนมีให้
เดี๋ยว โอเคครับ
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจเพียงดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
มาพยายามให้จำเอาไว้แน่มาพยายามให้จำเอาไว้แน่ตรงไหนโคนให้กันนะสแก่สแก่ให้ดังโป่งสะเพาลุงว่าเจ้าอย่าเฝ้าปล่อยนิดบ้าให้เจ้าโทรไปหาอย่าลืมเสียงดังตำไหลลุกบ่ปานคนนี้สานานั้นคงขยะละไปแต่อยู่ห่างกันเลยอย่าจังสายคือจะอายอยู่ใส่ตับใจเสียงมาไกลได้แต่นอกข้างไหนพี่ชายลืมน้องเธอของ ห่างกันห่างก็อยู่ห่างส่วนแน่ พอเห็นเวลาใจน้องคือเก่าใจเขาห่างเขาวันหัวใจเขาห่างเขาวันหัว
เลิกแล้วครับแต่ว่าก็ยัง
ไหลเลือดไหลลงไหลลงยาวลงสีของน้อง
คนยังหลาย
ของน้องของน้องก็ลงหอนี่ละแม่สองเสียงยาวลง